เดี๋ยวหาว่าเป็นมิจฉาชีพ เดี๋ยวหาว่าแจกไม่จริง ดังนั้นแล้วมาดูรีวิวลูกค้าของเราที่เคยซื้อไปแล้วได้ทองจริง ๆนะคะ นี่ลูกค้าแคปส่งมาให้ดูว่าอู้ได้ทองจริง ๆ ค่ะ เราใส่ไปให้แบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ บอกว่าแจกก็คือแจกแล้วที่สำคัญทองที่เราแจกแต่ละชิ้นเนี่ยนี่ค่ะสร้อย 6,000 บาทค่ะ เป็นเส้นเลยคุณพี่ขายต่อได้แน่นอนแบบนี้ แล้วมีแหวนด้วยเอาน้องนิกหยิบแหวนให้คุณพี่เขาดูหน่อยอ่ะดูมีแหวนด้วยมีอะไรด้วยนะคะ แต่อย่างที่บอกว่าการแจกของเราไม่ได้บอกว่าแจกทุกออเดอร์ไม่ได้บอกว่าแจกทุกกระปุก มันเป็นการสุ่มแจกดังนั้นคุณพี่มันขึ้นอยู่กับดวงของแบบนี้เปิดไปเจอบ้างไม่เจอบ้างนะนี่หนูพูดตรงๆหนูไม่อยากโกหกคุณพี่นะคะแต่เราใส่ให้เยอะขนาดนี้ดังนั้นโอกาสได้คือสูงอันนี้พูดเลย แต่มีอย่างหนึ่งที่เดือนนี้พิเศษสุดๆคุณพี่ได้แน่ๆหนูทำตัวนี้มาให้คุณพี่นี่คือของสัมมนาคุณสำหรับลูกค้าที่น่ารักของหนู นี่คือเพียวคอลลาเจน3 type จากคุณพี่จ๋าพูดตรงๆ เราขายอาหารเสริมสิ่งที่เราต้องโฟกัสที่สุดคืออะไรรู้ไหมผลลัพธ์ถ้าลูกค้ากินแล้วไม่เห็นผลลัพธ์ลูกค้าด่าแล้วก็ไม่กลับมาซื้อซ้ำด้วยแต่หนูมั่นใจว่าถ้าของหนูไม่ดีจริงหนูขายมาได้ยังไง5 ล้านกระปุกถ้าหนูจกตาจริงป่านนี้ลูกค้าแหกกันละเนระนาดแล้ว ดังนั้นแล้วนะคะ เอาไปเลยวิตามินซีของเรากินดีอยู่แล้วทุกคนรู้ดีรีวิวโคตรนั้นนะคะ3กระปุกแบบนี้980 บาทไม่พอนะคะ เดือนนี้ใครเห็นคลิปนี้หนูแถมให้เลยค่ะคอลลาเจนทุกคน